ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องเบสไลฟ์สไตล์สู่คนครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวเบสสาวรินทร์แม่เพ็งครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มากัน3ครับ ป้าดาว ไปเปิดร้านขายของคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> วันนี้มานำ มื้อนี้กับวันที่7ครับเดือนกรกฎาคม2568ครับพี่น้อง ไปมื้อนี้ก็เข้าป่าหมายว่าแถวบ้านคือเก่าครับ ไปลุ้นน้ำบ่าวเบสสาวรินทร์ครับว่าสิพอเฮ็ดหยังแน่ครับผม แต่ตอนนี้สาวรินก็ได้พอแล้วครับแต่ก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาเบสสาวรินด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บาเบสสาวรินได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ ไปมันไปเบิ่งกันเลยครับว่าสาวรินพอเห็นยังครับผม ไป แล้วโงกอีกแล้วครับโอ้โหสองดอกแรกแหงมันพี่น้อง งามงามงามมันจุ่มๆอยู่
ไม่ดี
โอ้โหงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด มื้อเช้าก็ได้ไปเก็บหน่อไม้เนาะสาวรินเนาะ ก่อนออกป่า
อุ้ย
เก็บหน่อไม้อู้นั่นสามหมดตัว
โอ้ย
นึกว่าสองอุ้ยกำลังมึนตะกบ
โอ้
อู้พุ่นอีก
สี่โอ้ปาดเครื่อง
อู้ปาดถืออีก เหลือเครื่องเดียวอู้สี่ดอกตัวนี้ อู้เพชรจะไปหูเนาะอยู่ใต้ขี้ดินเนาะ
อันนี้อ่ะฟัง
เนาะ
โอ้ย
สี่ดอกแรงแห้งมันครับอ๋อ ปูนตาเต็มตาเด้อครับบัดนี้ เอิ่นหมูเด้อบัดนี้สี่ดอกนี้ <laughs> เบิ่ง มาน
ดำมืด
<laughs> โอ้ย มาอยู่จังไดพี่น้องบ่มีหมูเลย เห็ดผึ่งก็หอมดงไงครับพี่น้อง งามๆเลยครับพี่น้อง
โอ้ยขา
ขาถึกเจาะ
ใช้ยาขาหอม
ว้าว ข้าวหอมดง มาแต่ไสนี่ พี่น้องอู้บานเบิด เบิ่งพุ่น เห็นบ่พุ่น นี่ แต่ไข่แน่ยังเหลือ จูมให้อยู่อ้ายเป็นตาหักกระดอก <laughs> เป็นตาหักกระดอก
ขาเด็บ
<laughs> โอ้ย สองจูมงามๆขาเดบอีกต่างหาก
ดีใจแห้ง
ต้อง จูมงามจูมงาม
ตรงขาเด็บ
ไข่ ว้าว งามเลย เปิดดู
เหลือง
เหลือง อุ้ยสอง
โอ้ย
เอา คือกรกไปเถอะ ถึงแม่งกัดบ่เนาะ เอาเบายัดขึ้นปล่อยเสือกัน ว้าว แพ็คคูแพ็คคู จุ่ม
เก็บให้เนี่ย
มือเปื้อนเอง ว้าว มาสั่งห้อยเกาหมู่บ้าน นะ ใครแบบเป็นจุ่มโอ้ผีนะ มือปากกบแล้วพี่น้อง
น้ำเทียง
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ลูกน้อย ลูกไง สี่ไข่กับสี่ไข่เนาะ
เบิ่งครับพี่น้อง เหลือใจบ่ครับพี่น้อง
มาเมื่อวานนี่บ่หอดเนาะ
หมู่บ้านก็มาบ่หอด โอ้ย บานเบิด บางดอกเอาบ่ได้ก็ขยำมันเป็นเสืออยู่นี่เด้อเท่า เบิ่งดอกที่มันแข็งๆพอได้นะ บอกถึงแกงกับแกงได้อยู่เด้
แกงได้แต่ว่าเราจะไปเฮ็ดเชื้อ
แล้วเราจะไปเสือ
โอ้ยอันนี้บ่ได้
บางดอกขยำบางกระจายกระจายนะให้เสือ
เขาให้ฝัง
บ่
แม่น
กล้วยๆฝังบ่
กล้วยๆฝัง
เจ้าคือบ่มีดแงะ เบิ่งวิธีสาวลินสิเฮ็ดเด้อเอา เฮ็ดโซ่พี่น้องเบิ่ง นี่เอา นี่นะเขากล้วยซ้ำนี่นะ นี่บ่ มันก็ยำยองๆไปบ่ คือจะผสมปุ๋ยมันบ่
มาเก็บไหม
อ๋อหมกไว้ ให้เพิ่นขึ้นเสือล่ามันบ่อู้ยถึงน้ำอีเครื่อง
น้ำอีกเครื่อง
อ่ะนี่แหละวิธีเฮ็ดก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเสื้อคัดสิเด็ก
เก็บไหม
ขึ้นไหมบัดทีนี้
หมูนี่เก้าดอกพุ่นเนาะ โอ้ย
เบิ่งครับพี่น้องโอ้ยเหลือใจ ถึงต้อง โอ้ยนิ้วไปซูนถึง เอา เฮ็ดเพิ่งต้องโอ้ เน็ตเสื้อไว้นี่แหละ เอาไปซอดินก่อน เห็ดเพิ่งตอง ก่อนตุปุคือสาวลินเลย นี่ครับ เห็นผลงานมือนี้ไหมครับพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> บ่เห็นดอกว่าอยู่หลังๆครับ
ได้อยู่แกงหนึ่งเนาะจ้ะ
ได้อยู่แกงหนึ่งครับพี่น้องอ่ะ ก็มีเห็ด หลากหลายชนิด เห็ดละโงก เห็ดผึ่งข้าวหอมดง ดอกหนึ่ง
เสียดาย เมื่อวานนี้บ่ได้เบิ่งเนาะ
แต่ว่า <laughs> มีคนมาเก็บไปหลายแห่งครับพี่น้อง
แต่บ้านทิ้งมาแล้ว
เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไปแล้วเนาะสาวรินโอ้เสียดายแห้งครับ
จ้ะ บ่เบิ่งเมื่อวานนี่
คันเมื่อวานบ่าวเบสแวะเบิ่งก็คือสิได้ดอกกำลัง
งามๆพึ่งงะ
งำงะกำลังจุ่มๆอะเนาะ เสียดายเลย ขี่ออกมาวันหนึ่งพอ อันนี้ พอซุ่มผู้เฒ่าเขาเก็บอยู่ข้างทางเนาะ
จ้ะ
เขาหมานซื้อเห็ดผึ่งข้าวหอมลงครับ แล้วก็นี่แหละครับละโงกครับพี่น้อง ที่ลักๆเลยที่ได้หลายสุด นั่นน่ะก็เห็ดผึ่งตองเนาะสาลินเนาะ
จ้ะ
อ่ะ ก็นี่แหละได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องได้อยู่แกงหนึงครับ กะมานอยู่ครับในช่วงนี้มันก็ <laughs> เนาะก็ยังว่าแหละครับ มันมีมือหมานแล้วก็มีมือบ่หมานก็มีครับพี่น้องบ่ได้ว่าสิหมานตลอดได้ครับ อ่ะก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสสาวรินนำนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินในคลิปใหม่ๆนะครับบ่าวเบสก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับที่สนับสนุนบ่าวเบสสาวรินครับ ขอบคุณครับ <coughs> บ่าวเบสกับบ่มีหยังละบ่าวเบสขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปพอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม
มีผักให้พร้อมเด้อ มงให้พร้อม
พร้อมแกงเลยครับพี่น้อง <laughs> มีหอดสมมงพร้อมเล่นบ่สาวริน
แม่นจ้ะ
นี่ เก็บสมมงไปแกงพร้อมครับพี่น้อง <laughs> กลับบ้าน